สวัสดีค่ะ สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังเรียนภาษาสวีเดนอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนประโยคสั้นๆง่ายๆที่มีคำว่า Tror tycker สองคำนะคะ Tycker แปลว่าคิดหรือคิดว่า ก็จะเป็นการคิดที่แสดงความคิดเห็นนะคะ ส่วนคำว่า Tror ก็แปลว่าเชื่อ เชื่อว่าหรือคิดว่า เมื่อไหร่จะใช้คำว่า tycker เมื่อไหร่จะใช้คำว่า Tror เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันจากตัวอย่างประโยคง่ายๆค่ะ เรามาเริ่มที่คำว่า tycker ก่อนนะคะ tycker คิดหรือคิดว่า เรามาเริ่มต้นด้วยประโยคคำถามสั้นๆง่ายๆสามคำเท่านั้นก่อนนะคะ เธอคิดยังไง Vad tycker du? Vad tycker du? Vad tycker du? เธอคิดยังไง หรือคุณคิดยังไง ตอบได้หลากหลายค่ะ เช่น Jag tycker att det är bra. ฉันคิดว่ามันดี Jag tycker att det är bra. Jag tycker att det är bra. ฉันคิดว่ามันดี ถ้าเราไม่ต้องการพูดยาว เราตอบสั้นๆแค่ส่วนหลังนะคะ Det är bra. Vad tycker du? เธอคิดยังไง Det är bra. มันดี ตัวอย่างคำตอบที่สอง Jag tycker att det är för sött. Jag tycker att det är för sött. ฉันคิดว่ามันหวานเกิน หรือ Jag tycker att vi ska göra det. Jag tycker att vi ska göra det. ฉันคิดว่าเราจะทำมัน ทั้งสามคำตอบสามารถนำมาตอบคำถาม Vad tycker du ได้นะคะ Vad tycker du? เธอคิดยังไง หรือคุณคิดยังไง Jag tycker att det är bra. ฉันคิดว่ามันดี Jag tycker att det är för sött. ฉันคิดว่ามันหวานเกิน Jag tycker att vi ska göra det. ฉันคิดว่าเราจะทำมัน Vad tycker du om maten? Vad tycker du om maten? เธอคิดยังไงกับอาหาร Den är god หรือ Den är god. มันอร่อย Vad tycker du om mig? Vad tycker du om mig? เธอคิดยังไงเกี่ยวกับฉัน Du är en toppentjej. Du är en toppentjej. คุณเป็นผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่ง Jag tycker om dig. Jag tycker om dig. ฉันชอบเธอ ต่อมามาถึงคำว่า tror tror เชื่อ เชื่อว่าหรือคิดว่า เช่น Tror du på honom? Tror du på honom? เธอเชื่อเขาหรือ Jag tror på honom. Jag tror på honom. ฉันเชื่อเขา Är det öppet? Är det öppet? มันเปิดไหม คำถามนี้อาจจะหมายถึง ถามว่าร้านอ่ะมันเปิดไหม คนถามไม่รู้หรือไม่แน่ใจว่ามันเปิดไหม อีกคนนึงก็อาจจะไปด้วยกัน ก็อาจจะตอบว่า Jag tror det. Jag tror det. ฉันคิดว่านะ ก็คือคิดว่าเปิด ตอบสั้นๆนั่นเองนะคะ ฉันคิดว่านะ ฉันคิดว่ามันน่าจะเปิด ฉันคิดว่ามันเปิด ไม่แน่ใจนั่นเองนะคะ คนตอบเนี่ยไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันเปิดไหม Jag tror det. ฉันคิดว่านะ Är de hemma? Är de hemma? พวกเขาอยู่บ้านไหม Jag tror det. Jag tror det. ฉันคิดว่านะ ก็คือฉันคิดว่าเขาอยู่บ้านนะ Brukar de umgås? Brukar de umgås? พวกเขามักจะพบปะกันหรือเปล่า หรือพวกเขามักจะเจอกันหรอ Jag tror det. Jag tror det. ฉันคิดว่านะ Känner de varann? Känner de varann? พวกเขารู้จักกันไหม หรือพวกเขารู้จักกันหรอ Jag tror det. ฉันคิดว่านะ Är de ihop? Är de ihop? พวกเขาเป็นแฟนกันหรือ หรือพวกเขาอยู่ด้วยกันหรือเปล่า Jag tror inte det. Jag tror inte det. ฉันคิดว่าไม่นะ Vad tror du? Vad tror du? คุณคิดว่ายังไง Jag tror att de är hemma. Jag tror att de är hemma. ฉันคิดว่าพวกเขาอยู่บ้าน Han beter sig konstigt. Han beter sig konstigt. เขาทำตัวแปลกๆ Jag tror att han tar droger. Jag tror att han tar droger. ฉันคิดว่าเขาเสพยา Jag tror dig. Jag tror dig. ฉันเชื่อเธอ Jag tror på dig. Jag tror på dig. ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอ ต่างกันนิดนึงนะคะ ระหว่าง jag tror dig กับ jag tror på dig. Jag tror dig. Jag tror dig. ฉันเชื่อเธอ ก็คือฉันเชื่อในสิ่งที่เธอพูดหรือบอกมา ส่วน Jag tror på dig Jag tror på dig ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอ หมายถึงฉันเชื่อมั่นว่าเธอเนี่ยเป็นคนดี ฉันเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ย เธอคิดดีแล้วประมาณนั้นนะคะ Jag tror inte på spöken Jag tror inte på spöken ฉันไม่เชื่อผี ก็คือฉันไม่เชื่อเรื่องผีนะคะ Spöken แปลว่าผี ประโยคสุดท้ายของคลิปนี้ Jag tror på Gud Jag tror på Gud ฉันเชื่อพระเจ้า หรือฉันเชื่อในพระเจ้า ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ประโยคสั้นๆง่ายๆ กับการใช้คำว่า Tycker แล้วก็ Tror สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนในการฝึกภาษาสวีเดน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ